สวัสดีวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน วันนี้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ กรอบการ sideway ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับ ก็คือด้านล่างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ เป็นกรอบด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบน ด้านบนจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ตรงนี้เป็นกรอบที่สร้างมาตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปลายปีจนกระทั่งมาต่อเนื่องมาถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้ เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามาหนุนนำตลาด ซึ่งในช่วงต้นปีอย่างนี้ ปัจจัยใหม่ๆที่จะนำมาหนุนนำตลาดก็ยังไม่เกิดขึ้นชัดเจนนะครับ ยังไม่เกิดขึ้นชัดเจน ยังไม่มีข่าวใหม่ๆใดๆมาทำให้ราคาทองคำสามารถเบรกออกจากกรอบนี้ได้ ดังนั้นในช่วงที่ราคายังคงรอปัจจัยที่จะมาหนุนนำตลาดอยู่ในเวลานี้ กรอบการ sideway บนล่างนี้จึงเป็นกรอบให้สำหรับการเล่นแบบ Channel Trade เป็นการเทรดในกรอบครับ ทำกำไรในกรอบครับ ขึ้นสูงๆเราก็ขาย ลงต่ำๆเราก็ซื้อ เล่นทำกำไรเป็นรอบๆไปครับ ขึ้นขายลงซื้อลงซื้อขึ้นขาย ซึ่งตรงนี้เนี่ย stop loss ก็อยู่ที่กรอบ กรอบด้านบนคือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ก็จะเป็น stop loss ฝั่งขาย sell นะครับ ส่วนฝั่งซื้อ buy ก็จะอยู่ที่กรอบด้านล่าง นั่นก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเป็น stop loss ฝั่งซื้อ buy ในช่วงเวลานี้ก็อย่าลืมครับ ว่างๆก็แบ่งไม้เล็กๆครับ มาทำกำไรในกรอบกันเพลินๆไปก่อนนะครับ ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนครับ เพราะยังไม่มีปัจจัยใดๆมาหนุนนำตลาด ใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังดีๆครับ และใช้ความรู้ของตัวท่านในการตัดสินใจนะครับ ประสบการณ์ต่างๆที่ไม่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิ้งมันไปครับ เรามาเริ่มประสบการณ์ใหม่ๆกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำความรู้ศึกษาหาความรู้ครับ แล้วนำมาใช้กับการเทรดในตลาดนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุนของท่านครับ โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ